สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้รายการผู้ว่าราชการจังหวัดพบประชาชนนะคะก็ได้กลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้ดิฉันนางสาวสุมนศรีเจริญทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะท่านผู้ชมอาจจะเห็นนะคะว่าฉากด้านหลังของเราเนี่ยไม่ใช่ในจวนหรือไม่ใช่ที่ทำงานของท่านผู้ว่านะคะวันนี้เรามาถ่ายทำกันนอกสถานที่ค่ะ หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคะเราได้ถ่ายทำกันที่วัดนิเวศธรรมประวัตินะคะอำเภอบางปะอินนะคะซึ่งเป็นวัดที่สวยงามมากเลยทีเดียววันนี้นะคะเราได้มาถ่ายทำกันที่อำเภอนครหลวงนะคะที่บริษัทข้าว CP นครหลวงนะคะซึ่งเป็นบริษัทในเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะซึ่งผลิตข้าวตราฉัตรจำหน่ายทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศนะคะเรามาพบกับคนที่จะให้คำตอบกับเราดีกว่าค่ะว่าทำไมเราถึงต้องมาถ่ายทำกันในวันนี้นะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ค่ะให้คำตอบกับท่านผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงนะคะว่าทำไมเราถึงต้องมาถ่ายทำที่นี่ค่ะ
ครับ เราถ่ายทำรายการผู้ว่าผู้ประชาชนแหล่งท่องเที่ยวนะ
ค่ะ
แหล่งโบราณสถานกันมานานแล้ว
ค่ะ
จริงๆแล้วอยุธยาเราเนี่ยเป็นเมืองธุรกิจหรือเป็นเมืองเศรษฐกิจสำคัญของประเทศ
ค่ะ
เรามีรายได้ผลิตภัณฑ์มวลรวมเนี่ยเป็นอันดับ3ของประเทศไทย แต่เราไม่ได้ค่อยได้นำเสนอ ภาพลักษณ์ของอยุธยาในลักษณะของเมืองเศรษฐกิจเลย
ใช่ค่ะจะเน้นในเรื่องท่องเที่ยว
นะครับวันนี้ ครับ เนี่ยวันนี้เราพามาที่ท่าเรือของบริษัท CP หรือท่าข้าวของบริษัทข้าวตาฉัตร
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นท่าข้าวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย นะครับแล้วก็มีการส่งออกข้าวมากเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยแล้วก็เป็นอันดับหนึ่งของโลก
ค่ะ
นะครับ เราก็มาดูในเรื่องของ สถานที่ประกอบการที่เป็นแหล่งรายได้สำคัญ แหล่งหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเปลี่ยนบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างนะคะ
จากการท่องเที่ยวจากวัดวาอารามจากโบราณสถาน
ค่ะ
นะครับ ก็เป็น สถานประกอบการสำคัญ
ค่ะ
ที่ผม มาบันทึกรายการผู้ว่าพบประชาชนที่บริษัทข้าวตาฉัตรเนี่ยเนื่องจากว่าเรามีโครงการที่จะมีคณะรัฐมนตรีของท่านยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยออกประชุมครม.สัญจร
ค่ะ ค่ะ
และท่านเลือกอยุธยา ในรายการ ประชุมครม.สัญจรเนี่ยก็จะมีอยู่วันแรกก่อนที่จะเข้าสู่วาระการประชุมเนี่ย
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีอยากจะออกไปเยี่ยมเอกชนไปดูสถานที่ที่มีกิจกรรมหรือโครงการสำคัญของรัฐบาล
ค่ะ
นะครับเราก็นำเสนอว่าน่าที่จะมาดูในเรื่องเศรษฐกิจของอยุธยาบ้าง นะครับเพราะเราเนี่ยเสนอจุดยืนของจังหวัดเนี่ยในแผน4 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับว่าจังหวัดเราเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางการขนส่งทางน้ำนะเป็นแหล่งท่องแหล่งส่งออก
ค่ะ ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่ทางเกษตรก็ดีผลิตภัณฑ์ทางแร่ทาง
ค่ะ
ICT นะครับหรือเรื่องการประกอบรถยนต์ก็ดีเนี่ยนะครับ
จะเป็นทางน้ำใช่ไหมคะท่าน
จะเป็นขนส่งทางน้ำ
ค่ะ
นะครับเราพยายามให้เสนอโครงการในรัฐบาลเนี่ยนะครับที่จะพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเนี่ยเอาจังหวัดอยุธยาเนี่ยเป็นศูนย์กลางขนส่งทางน้ำในภูมิภาคนี้
อืม
ก็พัฒนาป่าแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยาซึ่งมันจะได้ประโยชน์2อย่าง
ค่ะ ค่ะ
ประโยชน์ที่1ก็คือพัฒนาระบบการขนส่งทางน้ำให้ทันสมัยให้สะดวกสบาย ไอการพัฒนา เส้นทางขนส่งทางน้ำเนี่ยมันก็จะพัฒนาระบบการป้องกันน้ำท่วมไปด้วย
ในตัวนะคะได้ประโยชน์สองอย่างเลยค่ะ
ใน ที่เดียวเลย นะครับ
ค่ะ
เราก็ป้องกันน้ำท่วมด้วย
ค่ะ
แล้วก็พัฒนาระบบการขนส่งทางน้ำให้เป็นเมืองธุรกิจของการขนส่งทางน้ำ
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็น positioning หรือว่าจุดยืนของอยุธยาใน4
อยุธยา
ปีข้างหน้า
อืม
นะครับ
ค่ะนับได้ว่าเป็นโครงการที่มีประโยชน์และน่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะ
ผมเลยต้องพาท่านนายกขอให้ท่านนายกมาดูที่บริษัทข้าวตาฉัตรซึ่งเป็น
อ๋อ ค่ะ
สถานประกอบการเรื่องการขนส่งเรื่องการผลิตข้าวส่งออกที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
และก็เป็น สถานที่ที่ทันสมัยมาก
และอยู่ในอยุธยาของเราด้วย
ครับถ้าเราเดี๋ยวจะได้ดูภาพอินเสิร์ตที่ทางทีมงานจะได้ถ่ายแล้วไปนำไปขายจะเหมือนว่าไม่ได้อยู่ที่อยุธยา
ค่ะ ค่ะสวยงามมากเลยทีเดียว
หรือว่าไม่ได้อยู่ที่เมืองไทย
ใช่ค่ะ
นะแต่เป็นอยู่ที่ต่างประเทศ
บริษัทใหญ่มากเลยทีเดียวค่ะ
ครับ ลงทุน 4,000 ล้านทีนี้
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะได้
ค่ะ
สิ่งที่เราเตรียมไว้สำหรับนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
มีสอง กรณีหรือสองเรื่อง
ค่ะ
เรื่องที่หนึ่งเรื่องเศรษฐกิจการขนส่งทางน้ำก็จะพาท่านมาดูที่อำเภอนครหลวงอำเภอท่าเรือนะครับดูแม่น้ำป่าสักแม่น้ำเจ้าพระยา
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นเส้นหลักของการขนส่งทางน้ำเนี่ย อันที่สองเนี่ยผมก็จะเสนอแหล่งท่องเที่ยวอันซีนอยุธยาให้ท่านได้นายกได้ชมสองแห่ง
ค่ะ ที่ไหนบ้างคะท่าน
ครับแห่งแรกเลยที่มูลนิธิเทว ราช
ค่ะ
หรือว่ามูลนิธิหลวงพ่อทวด
ค่ะ
ที่อำเภอมหาราช หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลก
อืม อ๋อ
นะแล้วก็ในบริเวณนั้นเนี่ยจะยิ่งใหญ่อลังการ กว่าแหล่งท่องเที่ยวทางศาสนาทั้งหมด
อืม
นะครับ เราเคยไปศรีลังกากันเนี่ย เจดีย์ศรีลังกาเนี่ยนะครับฐานเส้นผ่าศูนย์กลางของเจดีย์300 เมตร
ค่ะ
เส้นรอบวงกิโลกว่า
เส้นละวงกิโลกว่า
เดินเวียนเทียนรอบเจดีย์ศรีลังการอบนึงก็หมดแรงแล้ว
<laughs> ค่ะ
แต่ว่าที่ มูลนิธิเทว ราชเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ที่เป็น ศูนย์ปฏิบัติธรรมหลวงพ่อทวด องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย
ค่ะ
ก็จะมีสิ่งมหัศจรรย์ใหญ่โตมโหฬารพอๆกับศรีลังกา
อืมนับว่าน่าแล้ว
เราก็จะเปิดในปีนี้
ค่ะ อีกที่หนึ่งล่ะคะท่านคะ
สถานที่ตั้งของ หลวงพ่อทวดองค์ใหญ่เนี่ยอยู่ที่ถนนสายเอเชียหลักกิโลเมตรที่ 44 นะครับ
ค่ะ
นั้นก็จะมีศูนย์การค้ามี พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับหลวงพ่อทวด แล้วก็มีการก่อสร้างวัดสำคัญวัดหนึ่ง
อืม ค่ะ
ทีนี้สร้างไปได้ 70-80% นะคือวัด วชิรธรรมาราม
วชิรธรรมารามค่ะ
ครับ ก็จะเป็นวัดที่สร้างใหม่ทั้งหมดวางผังวางรูปแบบเอาสถาปัตยกรรมของอยุธยามานำเสนอที่นี่
อืมค่ะ
แล้วก็นายกรัฐมนตรีก็จะได้สร้างวิหาร ให้กับวัดนี้หนึ่งวิหารจะเป็นวิหารที่กรุด้วยไม้พยุงที่ได้มาจากการจับกุมผู้ลักลอบทำผิดกฎหมาย
อืม อ๋อเรามาใช้ประโยชน์ตรงนี้นะคะค่ะ
เอามาใช้ประโยชน์ตรงนี้เพราะว่าถ้าขายทอดตลาดไปเดี๋ยวก็ตัดมาใหม่นะเอาไปเผาก็เสียดาย
อืม เอามาทำประโยชน์ตรงนี้ดีกว่า
เอามาทำเป็นแหล่งศูนย์ พุทธศาสนาที่ยิ่งใหญ่
ค่ะ
ที่สุด
ค่ะ
เพราะว่าวิหารอันนี้ถ้ากรุด้วยไม้พยุงทั้งหลังเนี่ยราคามูลค่าไม่ต่ำกว่า 4-5 พันล้าน
อืมยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะท่านค่ะ
นะครับ อันนี้คือแหล่งท่องเที่ยวอันซีนระดับหนึ่ง
ค่ะที่สองแล้วค่ะท่าน
แหล่งท่องเที่ยวที่สองเนี่ยเมื่อกี้ มูลนิธิเทวราชเนี่ยนะครับอยู่ที่กรหลักกิโลเมตรที่
44
44แหล่งที่สองนี่อยู่ที่หลักกิโลเมตรที่ 22
โอ้ไม่ห่างกันมากเลยนะคะ
ครึ่งหนึ่ง
โอเค
จาก
ค่ะ
พหลโยธินมา 22 กิโลเมตรถึงแหล่งท่องเที่ยว
ค่ะ ค่ะ
unseen ที่ 1 ไป
ค่ะ
22 ถึงแหล่งท่องเที่ยวที่ 2แหล่งท่องเที่ยวที่1เนี่ยนะครับที่หลักกิโลเมตรที่
ค่ะ
22 เนี่ย
ค่ะ
คืออนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดีทุ่งหันตรา
อ๋อ
นะครับซึ่งเราก็จะเปิด
ไม่ใช่ที่ไหนไกลเลยนะคะ อืม
ในปีนี้เหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
เปิดอย่างเป็นทางการนะคะท่าน
เปิดอย่างเป็นทางการเปิดให้บริการพี่น้องประชาชนตอนนี้ก็เปิดได้เข้าไปใช้ประโยชน์แต่ว่ายังไม่ได้เปิดเป็นทางการ
อ๋อค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนำเสนอนะครับวิถีชีวิตและภูมิปัญญา ของคนอยุธยา
ค่ะ
เมืองมรดกโลก
ค่ะ
เราก็จะจำลองอำเภอทั้ง16อำเภอมาเอาภูมิปัญญาเอา เรื่องราวของแต่ละอำเภอ วิถีชีวิตของคนอยุธยามานำเสนอที่นี่
ค่ะ
นะครับซึ่งเราก็นำเสนอเรื่องราวของพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระราชินีด้วย นะครับเพราะฉะนั้นคุณแหล่งท่องเที่ยวสองแห่งเนี่ย
ค่ะ
จะนำเสนอต่างกัน แห่งที่หนึ่งจะนำเสนอเรื่องราวของพุทธศาสนา
พุทธศาสนา
นะครับ
ค่ะ
เป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมใหญ่เป็นวัดใหญ่เป็นพระเกจิใหญ่ที่สุดในโลกมีแหล่งซื้อขาย ช้อปปิ้งนะครับ
ค่ะ
อันที่สองจะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับความเป็นอยุธยา และ ภูมิปัญญาของคนอยุธยาเรื่องราวประวัติศาสตร์เรื่องความสำคัญทั้งหลายเรื่องราวของพระเจ้าอยู่หัวเรื่องราวของสมเด็จ
ค่ะ ค่ะ
สองแห่งนี้หลักกิโลเมตรที่
ค่ะ
22หลักกิโลเมตรที่
44
44 unseen อยุธยาใครยังไม่เคยไปดูรีบไปดูนะครับ
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกนะคะใครยังไม่เคยไปดูเนี่ยก็เรียนเชิญเลยนะคะอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่ ผ่านมาเพิ่งผ่านมานะคะเรื่องของการบรรพชา ชาวศรีลังกา57รูปนะคะที่วัดพนัญเชิง
ครับ
วรวิหารที่เพิ่งผ่านมาเป็นอย่างไรบ้างคะให้ท่านผู้ว่าเล่าสักนิดนึงค่ะ
เมื่อวันที่20 1 22 23 พฤษภาคมที่ผ่านมาเราจัด
ค่ะ ค่ะ
ว่าฉลองวิสาขบูชามหาพุทธานุภาพร่วมกับ ศรีลังกา
ค่ะ
เขาเอาอาคารประดับไฟเราแต่งไฟประดับไฟทั้งเมือง
ค่ะ
นะครับเราสวดมนต์พุทธมนต์เย็นวันละ99 รูป เรามีการแสดงแสงสีเสียงเรื่องพระบาลีเรามีการออกร้าน แสดงการจัดโต๊ะหมู่บูชาของ 16 เจ้าคณะอำเภอ
ค่ะ
นะครับแต่ว่างานฉลองความสัมพันธ์ระหว่างอยุธยากับศรีลังกาไม่ได้จบเพียงแค่งานนี้งานเดียว
ค่ะ ยังมีต่ออีกหลายงานใช่ไหมคะ
นะครับ ตอนนี้ทางศรีลังกาเนี่ยส่งประชาชน <coughs> มาบวช เป็นพระที่ประเทศไทย
ค่ะ
260 รูป
ค่ะ
57 รูปเนี่ยเอามาไว้มาบวชที่วัดพนัญเชิง
วัดพนัญเชิง
มาเรียนรู้พระธรรมวินัยพระพุทธ วจนะ
ค่ะ
ที่วัดพนัญเชิง แล้วก็จะมาเรียนรู้ พิธีกรรมการสวดมนต์การวัตปฏิบัติของพระสงฆ์ไทยที่อยุธยา
ค่ะ ค่ะ
เราก็มีโปรแกรมที่จะพาเกี่ยวกับพระ ศรีลังกา 57 รูปเนี่ย
ค่ะ
เราบวชไปแต่วันที่
ค่ะ
4 มิถุนายน
ค่ะ
นะครับบวชเณรบวชที่ 5 บวชพระ
ค่ะ
วันที่ 9 จะเป็นวันที่ พาท่านเนี่ยออกไปปฏิบัติ ศาสนกิจนอกพื้นที่
ค่ะ
ตั้งทุกวันเนี่ยท่านก็จะสวดมนต์เช้าสวดมนต์เย็นเรียนศึกษา พระธรรมอะไรนี่นะครับ
ค่ะ
ตามปกติของพระ
ค่ะ
แต่วันที่ 9 เนี่ยเราจะพา พระภิกษุชาวศรีลังกาเนี่ยไปรับบิณฑบาต ที่วัดชัยวัฒนาราม
ที่ไหนบ้างคะท่าน หนึ่งที่วัด
วันที่
วันที่9วัดชัย
9 มิถุนายนนะครับ
ค่ะ
7 โมงเช้า
ค่ะ
ไปบิณฑบาตอาหารสดที่วัดชัยวัฒนาราม
วัดชัยวัฒนารามเป็นอาหารสด
ก็เชิญชวนพี่น้องชาวอยุธยานะครับทุกอำเภอนะหรือที่อยู่ใกล้ๆบริเวณใกล้เคียงก็ไปร่วมกันตักบาตร
ค่ะ ค่ะ
ถวายพระภิกษุสงฆ์จากศรีลังกา 57 รูป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะได้พาท่านเนี่ยชม วัดชัยวัฒนาราม
ให้เข้าชมด้วยใช่ไหมคะ
พอตักบาตรเสร็จนะเราฉันอาหารเช้าเสร็จก็ชมวัดชัยพาไปวัดท่ากาล้องวัดกษัตริย์ตาวัด
อืม
พุทธไทยสวรรค์นะครับไป
พาเที่ยวชม
พาดูวัด
ค่ะ
ของเราว่าเราจัดรูปแบบเรามีพิธีกรรมอย่างไร
ค่ะ อย่างไร ค่ะ
ต่อไปก็วันที่ 13 มิถุนายน
13 ค่ะ
นะครับอันนี้ก็จะให้ท่านไปดูวิถีชีวิตของยายอีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
ก็จะพาท่านไปบิณฑบาตที่ตลาดหัวรอ
ค่ะ
กับตลาดเจ้าพรหมนะพี่น้องชาวตลาดหัวรอตลาดเจ้าพรหมนะครับรอที่จะตักบาตรให้กับพระภิกษุชาวศรีลังกาที่จะมาบิณฑบาตหน้าบ้านท่าน
ค่ะเตรียมตัวได้เลย
เขาก็จะมาเรียนรู้วิถีชีวิตของไทย
อืม ค่ะ
นะจะเดินตามถนนแบบพระ โดยมีท่านพระเทพรัตนากรเจ้าคุณแววเดินนำ นะไปบิณฑบาตนี่วันที่ 13 ครับ
ค่ะ ค่ะ วันที่13 ค่ะ ค่ะ
วันที่ 15ครับ
วันที่ 15 15และ16ด้วยไหมคะท่าน
13เนี่ยนอกจากจะพาไปเดินตรงนี้แล้วก็จะพาเขาไปชม
รวมถึงค่ะ
อุทยานประวัติศาสตร์เรา
อ๋อค่ะค่ะ
ไปดูวัดมหาธาตุวัดพระเมรุวัดอะไรทั้งหลายที่อยู่
อืม
ในเกาะเมือง
ที่อยู่ในเกาะเมืองค่ะ
ครับ แต่ปันวันที่
ค่ะ
15เนี่ยเราก็จะพา ท่านไปโรงพยาบาลศิริราช
ศิริราช
ไม่ได้ไปตรวจร่างกายนะ
ไปทำอะไรคะท่านคะ
แต่เขาประสงค์ที่จะไปถวายพระพร
อ๋อในหลวงของเรา
พระเจ้าอยู่หัว ในหลวงของเรากับสมเด็จพระนางเจ้า
ค่ะ
ก็จะพาไปที่โรงพยาบาลศิริราชไปถวายพระพรชัย นะครับแล้วก็ไปเยี่ยมชมพระบรมมหาราชวังไปชมวัด
อ๋อ
เบญจมาบพิตร
ค่ะ
นะครับไปวัดปากน้ำ
ค่ะ
ไปวัดโพ วัดพระเชตุพน
สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ไปวัดที่สวยๆเป็นวัดหลักของเราในกรุงเทพ
อืม ค่ะ
นะแล้วก็กลับมา
ค่ะ
พอวันที่16มีกิจกรรมอีก
กิจกรรมหนึ่งคือ
เรามีการฉลอง2 ปีของการก่อสร้างอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี
กำลังจะเรียนถามท่านเลยค่ะว่าโครงการนี้นะคะอยากจะให้
ที่ทุ่งหันตรา ครับ
ท่านผู้ว่านะคะ บอกกำหนดการกับท่านผู้ชมทางบ้านสักนิดนึงว่ามีงานมีอย่างไรบ้างคะ
ครับ ก็เริ่ม4 โมงเย็นวันที่ 16นะครับเราก็จะมีการ
ค่ะ
ถวายพระป่า นะครับ มีการ สวดมนต์เย็นมีการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
โดยท่านเจ้าวาด วัดมเหยงเป็นองค์ประธาน
ค่ะ
นะครับและเราก็จะให้พระศรีลังกาเนี่ยมาปฏิบัติธรรมกับเราร่วมกับพี่น้องประชาชนชาวอยุธยา
ค่ะ
นะครับใครที่อยากปฏิบัติธรรมใครที่อยากจะร่วมพิธีเนี่ยนะครับเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับมีพระ 99 รูปทั้งพระไทยพระศรีลังกา มาปฏิบัติธรรมด้วยกันเราก็จะไปร่วมปฏิบัติธรรมด้วยโดยท่านเจ้าวาดวัดมเหยงจะเป็นผู้นำการปฏิบัติธรรม
ค่ะ
เสร็จแล้วก็จะมีการฉายวิดีโอเกี่ยวกับประวัติการก่อสร้างอนุสรณ์สถานแห่งนี้ว่าเราเริ่มจากอะไรทำอะไรมาบ้างตอนนี้มีอะไรแล้วในอนาคตเราจะทำอะไร
ค่ะ
อันนี้คือคืนวันที่
16
16 เริ่มแต่4 โมงเย็นจนถึง 3 ทุ่ม
ค่ะ จนถึง3 ทุ่มค่ะวันที่17ล่ะคะท่าน
นะครับ หลัง วันที่17นี้เราเริ่มเช้าหน่อย
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่ตี 5
ค่ะ
เพราะว่า มันมีเรื่องราวในพุทธศาสนาเนี่ยว่าพระอานนท์เนี่ย ได้ร้องขอพระพุทธเจ้าว่าอย่าได้ ปรินิพพาน นะครับ
ค่ะ
จะทำยังไงให้คนมีอายุได้ถึงหนึ่งกัปหนึ่งกัปคือ100 ปี
อืม
พระพุทธเจ้าก็ให้พระราชทานประทาน ความรู้ว่าจะต้องมีการสวดมนต์ นะให้กับคนที่เราประสงค์ให้เขามีอายุยืนเนี่ย
อืม
ก่อนฟ้าสาง ถ้าทำเป็นประจำเนี่ยจะได้อานิสงส์ทำให้มีอายุยืน
อืม
ทางมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้ากับกระทรวงมหาดไทยก็ได้กำหนดว่าในปี
ค่ะ
2555 ตั้งแต่เดือนธันวา
ค่ะ
55 จนถึงธันวา 56 เนี่ย
ค่ะ
ก็จะจัดให้มีการสวดมนต์เนี่ยถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
ขอให้ท่านมีอายุหนึ่งกับ
ค่ะ
นะฮะ
อืม
โดยสวดทุกวันขึ้น9ค่ำของแต่ละเดือน
ค่ะ ค่ะ
เราสวดไปแล้วครั้งหนึ่งที่วัดพนัญเชิง
ค่ะ
แต่ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่สองที่อยุธยาจะสวดถวายพระพรชัยท่าน เนื่องจากว่าวันที่
อืม
17 เนี่ยเป็นวันที่เราหล่อพระพุทธรูปปางประจำวันเกิดท่าน
ค่ะ
ถวายเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความจงรักภักดี วันที่ 17 มิถุนายน 2556 ครบ 2 ปี
ครบ2 ปีพอดี
ครบ 2 ปีพอดีเราก็จะฉลององค์พระเนี่ย
ค่ะ
เราก็เลยจะมีการสวดมนต์ถวายพระพรพระองค์
อืม
พระเจ้าอยู่หัวเรา
ไปพร้อมๆกัน
ในเวลาตีห้า
ตี 5
ครับตีห้าสวดพุทธมนต์นะครับเสร็จแล้ว6
ค่ะ
โมงก็จะปลูกต้นไม้ ถวายราชินี
ค่ะ
นะครับต้นไม้ใหญ่เนี่ยเอาไว้ในสวนสาธารณะเนี่ยให้คนได้ใช้ประโยชน์ให้คนได้ร่มเงา แล้วก็เป็นแหล่งศึกษาพืช ไม้ใหญ่ใน
ค่ะ
อนุสรณ์สถานทุ่งหันตรา7
ค่ะ
โมงก็จะมีการตักบาตร
ค่ะ
ถวายพระสงฆ์ชาวศรีลังกาเนี่ย นะครับท่านสวดมนต์เสร็จก็จะนิมนต์ท่านรับบาตร
ค่ะ
จะมีการรับบาตรตักบาตร2 ทาง
ค่ะ
ทางที่หนึ่งคือ19 รูปเรานิมนต์ลงเรือ
ค่ะ ลงเรือ
แล้วก็พายเรือจาก ท่าน้ำของอำเภอมหาราชเนี่ย มารับ บาตรที่บริเวณ ท่าเรือ นะบริเวณท่าเรือหลังองค์พระ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะย้อนไปอำเภอเสนาไปอะไรนี่แล้วก็ย้อนกลับไปส่งพระ
19 รูปเท่านั้น
19 รูปนะครับ
ค่ะ ที่เหลือล่ะคะท่าน
ที่เหลืออีก40 รูป
ค่ะ
ก็จะให้นิมนต์ท่านบิณฑบาตทางบก
ค่ะ
จากอำเภอภาชีนะวนไปรอบอนุสรณ์สถานเนี่ย1 กิโล
ค่ะ
16 อำเภอนั้นเชิญชวนพี่น้องประชาชนทั่วอำเภอนะครับ
ค่ะ
ไปร่วมตักบาตร กับพระสงฆ์ศรีลังกาที่มาบวชแล้วก็มาจำพรรษาอยู่ที่วัดพนัญเชิงเราเนี่ยในวันที่ 17 มิถุนายน
ค่ะ
เวลา 7 นาฬิกานะครับ
เป็นต้นไป
มีทั้งการตักบาตรทางน้ำทั้งการตักบาตรทางบกให้เขาได้เรียนรู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วิถีชีวิตของคนอยุธยา
ค่ะ
ครับใครที่สนใจนะครับอยากจะทำบุญก็ไปปฏิบัติธรรมวันที่ 16 เย็น
ค่ะตอนเย็นนะคะ
ไปตักบาตรวันที่ 17 เช้า
ตอนเช้า
นะครับ อันนี้ก็เป็นการ ถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วก็ขอให้ท่านมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน นะครับเป็นการฉลอง2
ค่ะ
ปีของอนุสรณ์สถานทุ่งหันตาของเราด้วยครับ
ค่ะ ก็ได้รับทราบรายละเอียดเกี่ยวกับการจัดงานนะคะ ในวันที่ 16 และก็ 17 มิถุนายนนี้นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ ก็ไปร่วมงานกันได้นะคะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะท่านคะ อยากจะเรียนถามท่านถึงเรื่องของนโยบายนะคะ ที่จะส่งผลิตภัณฑ์โอท็อปของเรา รวมถึงสินค้าเกษตรนะคะ ไปยังประเทศศรีลังกาเนี่ยไม่ทราบว่ามีความเป็นมาอย่างไรอะคะ
ครับเราทำความสัมพันธ์เป็นเมืองพี่เมืองน้องกับเมืองแคนดี้
ค่ะ
ประเทศศรีลังกา
ค่ะ
อันนี้เราก็มาฉลอง วิสาขบูชาด้วยกันเราจะสร้าง พิพิธภัณฑ์พระวารีร่วมกันที่วัดธรรมาราม
ค่ะ
นะครับเราก็มีโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาแลกเปลี่ยนสินค้าทางเศรษฐกิจ
ค่ะ
ในเดือนสิงหาคมเนี่ยเขาทางศรีลังกาจะมีพิธีใหญ่ พิธีแห่พระเขี้ยวแก้วคือฟันของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ที่มีเหลืออยู่ที่เขาเชื่อว่าเหลืออยู่องค์เดียวในโลกแล้ว
อยู่ที่ศรีลังกา
อีกองค์หนึ่งอยู่ที่จีนเนี่ยหาไม่เจอ
อ๋อค่ะ
นะครับ เขาก็จะเอาพระเขี้ยวแก้วของพระเจ้าอยู่ของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาขึ้นบนหลังช้างแล้วมีขบวนช้างแห่ไปรอบเมือง
ค่ะ
เป็นพิธีใหญ่ที่สุดของประเทศศรีลังกา
อืม
เขากราบทูลเชิญประเทศเสด็จด้วย
ค่ะ
เราชาวอยุธยาก็จะไปร่วมงานกับเขา
ค่ะท่านผู้ว่าไปด้วยไหมคะ
นะครับ ไปด้วยครับ
ค่ะ
เราก็จะเอาสินค้าของคนไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นโอท็อปไม่ว่าจะเป็นสินค้าอุตสาหกรรมเป็นข้าวตาฉัตรเนี่ยนะครับ
อืมเราคนนั้น
หรือว่าจะเป็น อะไร สินค้าที่เรากำลังให้เขาเช็คว่าเขาอยากได้อะไร
อืมเราจะนำไป
เราก็จะเอาไปจำหน่ายแล้วก็ไปเปิดเจรจาธุรกิจว่าเรามีสินค้าอย่างนี้เอามาเป็นตัวอย่างคุณเอาไปชิมที่อร่อยไหมใช้ได้ไหมคุณ ชอบไหมแล้วก็เจรจาค้าขายกัน นะเราก็จะไปประมาณกลางเดือนสิงหา
สามารถสั่งเราได้ กลางเดือนสิงหา
ไปร่วมพิธีเฮลาเฮล่า
อืม
คือพิธีแห่พระเขี้ยวแก้วกับเขา
อ๋อ
นะครับ
รวมถึงเรานำของที่เราจะนำไปด้วยใช่ไหมคะท่าน
แล้วเราก็นำสินค้าเรานำการแสดงศิลปวัฒนธรรมของคนอยุธยาเนี่ยไปแสดงร่วมกับเขา
ค่ะ อืม
ไปร่วมขบวนแห่เฮลาเฮล่ากับเขาเลย
เรานำการแสดงไปด้วยใช่ไหมคะโอ้เป็นงานที่ยิ่งใหญ่งานหนึ่งเลยทีเดียวนะคะค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญเลยทีเดียวนะคะที่จะมีการจัดงานขึ้นในวันที่8มิถุนายนนี้นะคะในเรื่องของโครงการ
ไปด้วย
การปลูกข้าวกินเองนะคะท่านผู้ว่า ให้เล่าเรื่องนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับเราทำโครงการปลูกข้าวกินเองเนี่ยมาเป็นปีที่2แล้ว
ค่ะ
เราก็ไปเชิญชวนคนต่างจังหวัดเนี่ยมาหัดทำนา นะครับมาลงทุนปลูกข้าว
ค่ะ ค่ะ
ในจังหวัดของเรา แล้วเราก็เกี่ยวแล้วก็สีข้าว มอบให้เป็นข้าวสารให้เขาไป ครอบครัวละ50 กิโลกรัม
ค่ะ
นะครับเขาก็จะได้เรียนรู้วิธีการปลูกข้าวมีนาข้าวของตนเองแล้วครึ่งวันหลังเนี่ยหลังจากที่เขาเรียนรู้เรื่องการปลูกข้าวเนี่ย
ค่ะ
เราก็จะพาเขาเที่ยว
ค่ะ
ทำอย่างนี้4 ครั้ง
อืม
ตั้งแต่ไถหัวโยนก้า ครั้งที่สองเนี่ยที่จะมีขึ้นในวันที่ 8 มิถุนายนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็นการไหว้แม่พระโพธิ์ศพ
ค่ะ
นะครับคือคราวนี้ข้าวตั้งท้องมา2 เดือนแล้ว
ค่ะ
เมื่อตั้งท้องแล้วเราก็จะมาทำพิธีไหว้แม่พระโพธิ์ศพกันเป็นการรักษาประเพณีไทย
ค่ะ
แล้วก็จะมีกิจกรรม อย่างวันแรกนี่มีกิจกรรมทั้งขับรถไถทั้งโยนกล้าแต่คราวนี้เนี่ยไหว้แม่พระโพธิ์ศพก็เข้าพิธีกรรม
ค่ะ
แต่เราก็อยากให้เขามีส่วนร่วมมากกว่านี้ก็จะมีการประกวด การ ตกแต่งหุ่นไล่กา
คุณเล็ก
ซึ่งจะไปปักไว้ในแปลงนาของแต่ละ เจ้าของเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เราก็จะมีการประกวดกันเราก็ทำฟางไว้ให้เขาก็จะมาแต่งมีใส่เสื้อใส่หมวก
มีของรางวัลเป็นอะไรบ้างคะท่าน
ก็มีของรางวัลเป็นของที่ระลึกจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นสินค้าโอท็อปอยุธยา
อ๋อค่ะ ค่ะไม่ทราบจัดขึ้นที่ไหนคะท่าน
นะครับ ก็จัดขึ้นที่อบต.ปากจัน
ค่ะ
ในที่ที่เป็นที่ปลูกข้าวเราไปทำพิธีไหว้แม่พระโพธิศพที่นั่น
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็เราก็จะประกวดการ จัดทำ
หุ่นไลกา
หุ่นไล่กา
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นครั้งที่สองครั้งที่สามเนี่ยเราก็จะเป็นการเรื่องการเกี่ยวข้าว นะครับเป็นการเกี่ยวข้าว
ค่ะ ค่ะ
และครั้งที่สี่ก็จะเป็นการปิดลานส่งมอบข้าวให้กับคนที่มาปลูกข้าวกับเรา นะครับ
อืมค่ะ
นี่ทุกคนก็จะได้ข้าวสารกลับไปได้เที่ยวคนละครึ่งวัน แล้วก็มีการท่องเที่ยวหรือเพื่อเกษตรการท่องเที่ยวศาสนาการท่องเที่ยวเรื่องโบราณสถานนะการท่องเที่ยวเรื่องวิถีชีวิตภูมิปัญญาของคนไทย
อืมค่ะ
4 ครั้ง ได้เที่ยว4 ครั้ง
ได้เที่ยว4 ครั้งเรียกว่าครบเลยทีเดียว
ได้ทำนา4 ครั้ง4 รูปแบบ
ค่ะ ค่ะ
ตั้งแต่หว่านไถ นะไหว้แม่พระโพธิศพทำ หุ่นไล่กา
ค่ะ
เพื่อไม่ให้ข้าวของตนเองถูกนกถูกหนูถูกอะไรกิน
ค่ะ
แล้วก็มาเกี่ยว
ค่ะ
เสร็จเราก็จะสีใส่กระสอบให้เขาไปกินข้าวเขาก็จะได้ดีใจว่าเขาได้กินข้าวที่เขาปลูกเอง
ค่ะ
กินข้าวที่มันเป็นข้าวปลอดสารพิษที่เขาทำด้วยมือเขาเองแล้วเราดูแลให้ว่าไม่มีการใส่ยาฆ่าแมลงไม่มีสารเคมีเป็นข้าวปลอดภัย
อืมค่ะ
นะครับ ซึ่งปลูกด้วยมือเขาเองอันนี้ก็คือสิ่งที่เราพยายามจะเน้นเรียนรู้เรื่อง การปลูกข้าวซึ่งเป็นอาชีพสำคัญเป็นพืชเศรษฐกิจหลักของประเทศไทย
ค่ะอยากจะให้ท่านผู้ว่านะคะ ก่อนที่เราจะจบรายการในวันนี้นะคะอยากให้ท่านผู้ว่านะคะกล่าวปิดท้ายในเรื่องของ วันสำคัญสำคัญต่างๆที่ท่านได้กล่าวมาเมื่อสักครู่อะค่ะ
ครับ เดือนมิถุนายนนี้มีโครงการ หลายอย่าง นะครับ มีโครงการสำคัญมีวันสำคัญของเราเนี่ยหลายเรื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกเลยเนี่ย คือวันที่
ค่ะ
9นะครับ
ค่ะ
จะเป็นการตักบาตร
ค่ะ
พระสงฆ์ศรีลังกา
ค่ะ
ที่วัดชัยวัฒนาราม
ค่ะ
นะครับเราเชิญชวนพี่น้องไปร่วมกันวันที่
วันที่ 13
13 นะครับ ก็จะเป็นการตักบาตร พระสงฆ์ศรีลังกา ที่ตลาดหัวรอกับตลาดเจ้าพรม
ค่ะ
นะครับ วันที่14นะ
15ค่ะท่าน
15เราจะพาพระศรีลังกาเนี่ย
ค่ะ
ไปถวายพระพรพระเจ้าอยู่หัวที่ศิริราช
ค่ะ
พี่น้องประชาชนที่อยากไปกลุ่มผู้สูงอายุอะไรไปด้วยกันก็ได้
ค่ะ
นะครับ แล้วเราพาชาวศรีลังกาเขาไปเที่ยว พระบรมมหาราชวังไปเที่ยวกรุงเทพพูดง่ายนะครับ
ค่ะไปเที่ยวกรุงเทพ
15
15แล้วก็มา16
16 16
16ตอนเย็นช่วงเย็นนะคะ
ครับ 16ก็มีการปฏิบัติธรรมที่ทุ่งหันตรา
ค่ะ
นะครับ มีการปฏิบัติธรรมมีการทอดพระป่านะครับ ทั้งหมด99กอง นะครับใครพี่น้องชุมชนไหนหรือว่าหมู่บ้านไหนก็ได้อยากจะมาร่วมเป็นพระป่าสามัคคีกับเราเราจัดกองพระป่าไว้ให้ท่านก็เอาปัจจัยเอาสิ่งของอะไรมาร่วมถวายพระป่าด้วยกัน
ค่ะ ค่ะ
นะครับ99กอง
99กองอันนี้ในวันที่ 16
นี่ 16กลางคืน
ค่ะ ค่ะ
เริ่มแต่4 โมงเย็นจนถึง3
ค่ะ
ทุ่ม
ค่ะ
สำหรับวันที่17ก็จะเป็นการสวด มนต์ถวายพระพรชัยพระเจ้าอยู่หัวมีการตักบาตรทางบกทางน้ำนะครับ มีการปลูกต้นไม้
ค่ะ
ที่ทุ่งหันตรา
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นโปรแกรมคร่าวๆ ในเดือนมิถุนายนครับ
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่ท่านผู้ว่าได้กล่าวมาทั้งหมดนะคะท่านใดที่สนใจนะคะก็เรียนเชิญทุกท่านได้เลยนะคะในวันที่16 17แล้วก็รวมไปถึงจนถึงวันที่ตั้งแต่วันที่9นะคะที่วัดพนัญเชิง
ครับ
ขอโทษทีค่ะที่วัดชัยวัฒนารามนะคะในการตักบาตรนะคะ
ครับ ตอนนี้เนี่ยพระสงฆ์ทั้ง57รูปเนี่ย
ค่ะ
จำวัดอยู่ที่วัดพนัญเชิงใครอยากจะไปเลี้ยงอาหารเพลไปถวายน้ำปานะเราในช่วงที่ท่าน สวดมนต์เย็นทำวัดเย็นทำวัดเช้า
ค่ะ
ก็ได้นะครับทางวัดก็ยินดีที่จะให้ท่านไป ดูแลพระภิกษุสงฆ์ชาวศรีลังกาที่บวชและจำพรรษาจำวัดอยู่ที่วัดพนัญเชิงของเราครับ
ค่ะก็จากทั้งหมดที่กล่าวมานะคะวันนี้นะคะเราก็ได้มานอกสถานที่ซึ่งเป็นสถานที่ที่ สวยงามมากเลยนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะได้ทราบนิดนึงนะคะท่านคะว่าที่เรามากันในวันนี้เนี่ยก็เป็นสถานที่ที่เป็นแหล่งเศรษฐกิจใหญ่ของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเลยทีเดียว
ครับเป็นแหล่งรายได้ใหญ่ของจังหวัดซึ่งเรากำลังจะนำเสนอคณะรัฐมนตรีที่มาจะมาชุมสัญจรที่อยุธยาเนี่ยว่าอยากให้พัฒนาหรือปรับปรุงบ้านเราเนี่ยให้เป็นศูนย์การส่งออกทางน้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับซึ่งจะสร้างรายได้กับประเทศอย่างมหาศาลแล้วก็ ในการ ก่อสร้างระบบการขนส่งทางน้ำให้สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะเป็นการก่อสร้างระบบป้องกันน้ำท่วมให้กับคนอยุธยาด้วยครับ
ค่ะได้รับประโยชน์โดยทั้งสิ้นเลยนะคะที่ท่านผู้ว่ากล่าวมาโดยทั้งหมดนี้นะคะแล้วก็วันนี้นะคะเราก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของเราเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้มาให้ความรู้แล้ว เกี่ยวกับเรื่องของการบวชพระต่างๆนะคะที่ท่านได้พูดมาและรวมถึงกิจกรรมต่างๆที่ท่านได้เชิญชวนนะคะแล้ววันนี้นะคะเราต้องขอบคุณสถานที่ของเราในวันนี้ด้วยนะคะบริษัทข้าว CP นครหลวงนะคะที่ให้เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำของเราในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเวลาของเราก็หมดลงแต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ